โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เป็นคลิปถามมาเดี๋ยวตอบนะครับวันนี้ก็มีคำถามมาพอดีนะครับคือตอนแรกมันไม่มีแล้วแต่ตอนนี้มันมีแล้วก็คือมันไม่เชิงเป็นคำถามหรอกแต่มันเป็นความคิดเห็นแต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับก็คือเขาถามว่าอาหารเนี่ยระหว่างแซนด์วิชกับ roasted roasted คือไอ้ที่เป็นปลาย่างนะที่แบบว่ามันได้ max เลือดแล้วก็ดูดเลือดส่วนแซนด์วิชก็คือที่ได้ max เลือดอย่างเดียวแต่ว่าได้เยอะกว่านะครับเขาถามว่าผมคิดว่าอันไหนเนี่ยดีกว่ากันคือใจจริงเนี่ยถ้าเอาตอบแบบ spoil ตรงนี้เลยก็คือมันดีทั้งสองอย่างครับแต่ว่ามันดีคนละแบบแต่ว่าเราจะมาเทียบให้เห็นกันแบบค่อนข้างแบบชัดหน่อยเพราะว่าหลายคนน่าจะคิดว่าไม่ถึงว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้อ่ะโดยตอนแรกนะครับผมจะกินเป็นแซนด์วิชนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งกิน roasted ในขณะที่แบบ tier เท่ากันของเหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง passive เหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง skill เหมือนกันทุกอย่างเลยคือเอาง่ายๆว่า mirror กันมาตีกันอะแต่อีกคนหนึ่งกิน roasted อีกคนหนึ่งตีแซนด์วิชกินแซนด์วิชแล้วก็ตีพร้อมกันด้วยนะเริ่มแบบเนี่ยตีพร้อมกันเลยตามที่เห็นเลยคำถามคือใครจะชนะนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมกอให้ โอเคฝั่ง roasted ชนะนะครับแต่อะไรคุณจะเห็นว่าเลือดเนี่ยมันต่างกันแค่50นะครับซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะบอกอ่ะอันนี้คือเรารู้แล้วว่ามันไม่ได้ต่างกันมากถ้ามันออก skill เท่ากันมันต่างกันแค่50เท่านั้นเองอ่ะแต่คุณอาจจะบอกว่าแต่ roasted ก็ชนะอยู่ดีป่ะวะพี่อะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณก็อย่าลืมนะว่าแซนด์วิชอ่ะมันราคาถูกกว่านะครับแล้วก็ถ้าแซนด์วิชกินเท่ากับ roasted เนี่ยหมายถึงราคาเท่ากันนะแซนด์วิชมันจะกินได้ถึงจุด2นะครับซึ่งจริงๆกินจุด2กับจุด8ก็มันก็คล้ายๆแบบนี้แหละภาพมันก็ไม่ได้ต่างกันมากคือเราก็อาจจะแพ้อยู่ดีแต่ศัตรูจะเหลือเลือดเปลี่ยนเป็น10แทนเงี้ยจาก50ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ต่างกันมากถ้ามันเป็นกรณีแบบ IP เท่ากันอาวุธเหมือนกันเป๊ะออกทุกอย่างเท่ากันอ่ะแซนด์วิชกับ roasted อ่ะแม่งแทบไม่ต่างกันเลยอ่ะแล้วถามว่าแล้วแซนด์วิชมันดีกว่า roasted ตรงไหนถ้าแบบเป็นอย่างนี้แล้วมันแพ้คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าแซนด์วิชเนี่ยมันบวกเลือดอย่างเดียวแต่ roasted เนี่ยมันได้ดูดเลือดกับ max เลือดซึ่ง max เลือดของ roasted เนี่ยมันได้น้อยกว่าแต่ว่ามันได้ดูดเลือดเพิ่มเข้ามาเพราะนั้นนั่นแปลว่าแซนด์วิชเนี่ยถ้าเทียบกันคือคนที่กินแซนด์วิชจะเลือดเยอะกว่าแต่มันไม่มีดูดเลือดแต่คือคนที่กิน roasted เนี่ยจะเลือดน้อยกว่าแต่ว่ามีดูดเลือดคำถามคือถ้าคุณมีดูดเลือดอะแล้วคุณเลือดเต็มอะคุณได้อะไรคือคุณไม่ได้อะไรถูกไหมเพราะว่าในการที่คุณมีดูดเลือดถ้าเลือดคุณเต็มอยู่แล้วก็แปลว่าคุณไม่ได้ดูดคุณไม่ได้ใช้ประโยชน์จากดูดเลือดอ่ะผมกำลังจะบอกอะไรโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับคราวนี้มันจะเป็นคลิปแบบว่าเราจะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตีก่อนคนที่กิน roasted เนี่ยตีก่อนอ่ะอันนี้คือเขาเสียความสามารถของดูดเลือดไปแล้วเพราะว่าตอนที่เขาตีผมอ่ะเขาเลือดเต็มและอีกฝ่ายหนึ่งตีกลับมาด้วย skill เท่ากันคือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มเปิดก่อนด้วย skill ที่เปิดก่อนแค่นั้นเองที่เหลือเหมือนกันหมดเลยแล้วเราก็จะเริ่มตีกันให้ตายคุณว่ามันจะเป็นยังไงถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเสียแบบเปิดก่อนแต่ว่าแบบมีโอกาสแพ้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากินอาหารที่มีดูดเลือดแต่เปิดก่อนไม่ได้ดูดเลือดเพราะว่ามึงเลือดเต็มอยู่แล้วเหมือนเดิมครับลองดูไปเดี๋ยวผมจะกอให้นะครับ เนี่ยคือช่วงมันจะเป็นช่วงประมาณนี้ก็คือถ้าคนที่กิน roasted เนี่ยตอนแรกๆเลือดมันจะแบบเยอะกว่าแต่พอตีนไปเรื่อยๆเลือดมันน้อยกว่าแล้วก็ตามที่คุณเห็นครับเปิดก่อนแต่แพ้ครับคือในกรณีที่เปิดเท่ากันคือจะชนะเลือดจะห่างกันปิ่มๆประมาณ 40-20 แต่ถ้าเปิดก่อนแม่งแพ้เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้ความสามารถของอาหารอาหารของคุณคืออะไรคุณเพิ่ม max เลือดกระดูดเลือดซึ่ง max เลือดคุณได้น้อยกว่าแซนด์วิชแต่ว่าคุณได้ดูดเลือดเข้ามาแต่คุณเปิดเขาตอนคุณเลือดเต็มคือคุณแปลว่าคุณไม่ได้ใช้ดูดเลือดเพราะว่าก็ตอนนั้นเลือดมึงยังไม่ลดมึงก็ไม่ได้ดูดอะไรนั่นแหละครับคือถ้าออก skill แบบออกก่อนนิดนึงคือสามารถแบบเสียประโยชน์ของอาหารตรงนี้ได้คือแพ้ได้อันนี้ในกรณี IP เท่ากันทุกอย่างเท่ากันสมมติจ่าย damage ออกมาเท่ากันเปรียบเทียบให้ดูแต่บางคนอาจจะแย้งว่าเอาพี่ครับถ้าเขาเปิด skill ก่อนถึงแม้เขาจะไม่ได้ดูดเลือดแต่ skill เขาก็ cooldown กลับมาเสร็จก่อนถูกไหมครับเขาก็น่าจะกด skill ได้อีกครั้งหนึ่งไหมคือมันเป็นไปได้ครับแต่มันไม่ได้เป็นไปได้ทุกรอบคือคุณนึก feel แบบว่าสมมติคุณเล่น light crossbow เจอกับ Trinity อ่ะคุณจะอ่านลด cooldown แม่งเยอะแค่ไหนก็ตามอ่ะหัว Guardian คุณหรือว่าเสื้อ Cleric คุณแม่งไม่มีทางวนออกมาอีกรอบนอกจากถ้าเจอกับ Trinity คือมันจบไวมากคือผมจะบอกว่ามันแล้วแต่คู่ครับไอ้ที่บอกว่า skill จะวนกลับมาอีกรอบอ่ะคือมันแล้วแต่คู่ถ้าคู่ที่คุณเจอเป็นคู่ที่แบบ trade damage ใส่กันหนักอ่ะบางทีคุณก็ตายก่อนที่มันจะวนกลับมาอีกรอบก็มีอันนั้นก็ไม่เกี่ยวว่าแบบคุณเปิดก่อนแปลว่า skill มันจะวนกลับมาอีกรอบใช่ไหมพี่อะไรอย่างงี้อันนั้นแล้วแต่คู่นะถ้าคุณเจอคู่ one shot เนี่ยคุณไปเปิดเขาก่อนคุณว่าแล้วเขา one shot คุณทีเดียวตายคุณว่า skill คุณจะมีโอกาสได้วนกลับมาอีกรอบปะมันก็ไม่มันก็แล้วแต่คู่ด้วยเพราะงั้นนะครับถ้าจะสรุปง่ายๆก็เอาจริงนะดูคลิปให้จบด้วยเพราะว่าผมก็จะบอกข้อดีของ roasted เหมือนกันอันนี้ก็ตามที่คลิปที่เห็นจะเป็นแบบคราวนี้คนที่กินแซนด์วิชเปิดก่อนมั่งแล้วคนที่กิน roasted เนี่ย เปิดที่หลังคราวนี้ก็จะได้ใช้ความสามารถดูดเลือดแล้วใช่ไหมล่ะ skill เท่ากันตีเท่ากันแต่ว่าได้ที่หลังมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนภาพแรกครับก็คือคนกิน roasted เนี่ยก็จะชนะถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้แต่คำถามนะครับนั่นแหละคือที่คุณถามว่าแซนด์วิชกับ roasted อะไรดีกว่ากันซึ่งเดี๋ยวผมขอ spoil ก่อนคือมันไม่ได้มีโอกาสชนะแบบ 100% ด้วยนะถึงจะกลับมาเป็นแบบตอนแรกเพราะตอนแรกมันก็ห่างกันแค่40ใช่ไหมไอ้40ตรงนั้นอ่ะมันอาจจะมีเรื่องของ ping ในการตีไม่พร้อมกันมาเกี่ยวข้องคือเพราะงั้นก็อาจจะแพ้ได้ก็มีเหมือนกันก็ไม่ชัวร์ด้วยนะถึงจะได้ดูดเลือดแล้วแต่นั่นแหละคำถามคือแซนด์วิชกับ roasted อะไรดีกว่ากันก็คุณลองคิดดูนะสมมุติว่าคุณเล่นอาวุธที่มีโอกาสโจมตีเขาได้ก่อนอ่ะระหว่างคุณกิน roasted อ่ะกับคุณกินแซนด์วิชอ่ะคุณว่าอะไรเก่งกว่ากันอ่ะยกตัวอย่างบาดอนนะคุณเล่นบาดอนแล้วคุณเจอศัตรูที่แบบแม่งตามคุณไม่ทันเลยยังไงก็ไม่ถึงตัวแล้วคุณยิง E ใส่เขาไปได้แม่ง3รอบแล้วอะคุณว่า3รอบนั้นที่คุณยิง E ใส่อะถ้าคุณรู้อนาคตนะคุณว่าตอนนั้นอะคุณกินศัตรูกับกิน roasted อะไรแม่งจะเก่งกว่ากันแน่นอนว่ากินศัตรูแม่งต้องเก่งกว่าเพราะว่า คือเราเล่นไม่โดน damage เลยเลือดก็ไม่ได้ดูดแล้วเรา E ไปได้ตั้ง3รอบแล้วกว่าเขาจะถึงตัวเราเราจะกิน roasted ทำไมวะกินศัตรูตอนนั้นก็ต้องเก่งกว่าป่ะเพราะเรา E ไป3ทีศัตรูแม่งได้ damage เยอะชิบหายจาก E 3ทีถูกป่ะนั่นแหละนั่นคือที่ผมจะบอกคือการกิน roasted อ่ะมันเหมาะในกรณีที่คือถ้าเราได้ใช้มันคุ้มก็คือเราได้ใช้รับ damage เราได้ใช้ดูดเลือดมันเหมาะแต่ว่า แบบกรณีคุณเล่นอาวุธที่สามารถหรือว่ามีโอกาสที่จะเปิดเขาได้ก่อนมากๆอะไรเงี้ยการกินสตูการกินแซนด์วิชอ่ะมันจะเก่งกว่า roasted ครับถ้าอาวุธคุณเป็นประเภทนั้น มันแค่นี้เองและคลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนเนี้ยก็อันเนี้ยก็เป็นรอบที่เหมือนเดิมก็คือแบบรอบที่แล้วก็คือผมเปิดก่อนแล้วคนกิน roasted เนี่ยเปิดที่หลังก็คือได้ใช้ดูดเลือดเต็มที่แล้วนะมาดูว่าผลมันก็ไม่ต่างจากเดิมครับมันก็จะต่างมันก็เหมือนรอบแรกๆคือเลือดมันจะแทบไม่ต่างกันเลยเว้ยมันก็คือต่อให้แบบได้ใช้ความสามารถดูดเลือดแล้วนะเลือดมันก็ต่างกันแค่หลักสิบอะเท่านั้นอะถ้าเป็น tier สูงขึ้นก็อาจจะต่างหลักร้อยอะเพราะว่าสเกลมันเปลี่ยนแต่คือมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็นั่นแหละพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือแล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย roasted มันดียังไงเพราะว่าถ้ามันจะต้องเป็นอาหารที่แบบว่าต้องเล่นแบบอ่ะกูอยู่ดีๆกูเล่นไม่โดน damage กูก็ต้องไปรับ damage เพื่อให้แม่งได้ใช้การรับ damage คุ้มหรือได้ใช้ roasted เอาจริงๆในการเล่นจริงครับถ้าคุณไม่รับ damage อ่ะกิน roasted มันก็ได้ครับมันก็ดีแค่ว่าในกรณีว่าถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นอ่ะการที่คุณไปกินสตูอ่ะ มันดีกว่าเพราะว่าศัตรูจะตายเร็วกว่าแต่คือคุณไม่รู้อนาคตไงเขาถึงต้องติดอาหารไปหลายๆอันแบบเวลาผมเล่น corrupt ผมเจอพระผมก็เปลี่ยนไปกินสตูผมจะกิน roasted เจอพระทำไมว่าผมจะไปฮิวแข่งกับมันเนาะไปดูเลือดแข่งกับมันเนาะโดยที่ damage ผมไม่มีก็ฆ่ามันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละมันคือเหตุผลเว้ยที่เราต้องเอาอาหารไปหลายอันเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอศัตรูตัวไหนเราเลยต้องเลือกอาหารให้เหมาะกับศัตรูตัวนั้นไงครับมันไม่ใช่ว่าอาวุธเดียวแม่งจะกินอาหารได้แบบเดียวเหมือนอย่างที่ผมบอกเราเล่นบาดอนอะเราจะกิน roasted ทำไมถ้าเราเจอตัวที่เราแม่งยิง E ไป3ทีแม่งยังไม่ถึงตัวเราเลยเราไปกินสตูดีกว่าไหมมันเก่งกว่ามันจะได้ตายเร็วกว่าแต่ถ้าเราเจอบาดอนด้วยกันเองเนี่ยเรากิน roasted มันก็เก่งกว่าไหมเพราะว่ามันเป็นอาวุธเดียวกันระยะมันเท่ากันยังไงเลือดเราลดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เราก็เปลี่ยนไปกิน roasted ไงหรือถ้าเราเจอคนที่แม่งวิ่งหนีเราอย่างเดียวเลยเราจะกิน roasted ไปทำไมเพราะว่ามันวิ่งหนีเราเดียวเลยมันไม่ทำ damage เราอะเลือดเราก็ไม่ได้ดูดเราก็กินไข่เจียวดีกว่าไหมไปวิ่งไล่มันมันก็เป็นประมาณเนี้ยครับสรุปคือนั่นแหละ roasted กับแซนด์วิชตี trade เท่ากันตามที่คุณเห็นเลยแม่งไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น roasted ชนะไหมชนะจริงแต่ต่างกันหลักร้อยหลักสิบอะต่างกันแค่นั้นจริงๆอะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นคนที่กิน roasted เปิดก่อนแล้วไม่ได้ใช้ความสามารถดูดเลือดเอาก็แพ้แซนด์วิชนะ <laughs> นั่นแหละสรุปคือมันไม่ค่อยต่างกันนะครับแต่ว่านะถ้าคุณเป็น player ที่เล่นดาบอะใน The Mist อะอันนั้นอะคุณกิน roasted คุ้มเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาบอะมันต้องตีเก็บ stack กับมอนซึ่งการที่คุณเก็บ stack กับมอนอะมันโดนมอนตีเลือดมันก็ลดใช่ไหมล่ะการมี roasted อะแล้วคุณใส่ tier สูงอะมันตีดูดเลือดกับมอนแรงมากมันตีทีละได้ทีละ20 30อะซึ่งมันคุ้มครับรวมๆกันแล้วอะระหว่างที่ตีผ่านมอนเงี้ยในตอนที่คุณเล่น mid นะอันนั้นอะคุณกิน roasted อะคุ้มจริงคือคุณได้เลือด300 400จากการเดินตีผ่านมอนอะเพราะนั้นอะถ้าคุณเล่นใน mid อะแล้วมันมีมอนอะแล้วคุณเล่นอาวุธที่ต้องแตะต้องมอนอะอย่าลืมข้อนี้ครับ roasted มันยังเก่งอยู่อะก็กินได้อันนั้นอะคือคุ้มเลยแต่ว่าในกรณี 1-1 ก็เป็นตามในคลิปที่เห็นอ่ะเมื่อพูดถึงในกรณีถ้าคุณโดนลุม roasted ก็เก่งกว่าแซนด์วิชครับเพราะว่าถ้าคุณโดนลุมศัตรูมันมี2ตัวการที่คุณปล่อย1 skill แล้ว skill มันโดน2ตัวเนี่ยแปลว่าคุณได้ดูดเลือดคุ้มกว่าการที่คุณไป 1-1 เพราะคุณไป 1-1 คุณปล่อย skill เท่ากันแต่มันโดนตัวเดียวคุณก็ได้เลือดน้อยลงกว่าที่มันโดน2ตัวถูกป่ะล่ะทั้งที่ปล่อย skill เท่ากันนะ get ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนั่นแหละ roasted มันก็จะดีในกรณีอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าคุณเจออาวุธที่แบบว่ามัน trade กันแล้วคุณได้รับ damage กับได้ทำ damage พอๆกันพร้อมๆกับเขา roasted มันเก่ง หรือว่าคุณเล่นดาบที่แม่งต้องตีผ่านมอนเงี้ยตีมอนได้เลือดโรเต้นมันเก่ง หรือคุณโดนลุมเงี้ยโรเต้นมันเก่งเพราะมันมี 2 ตัวให้คุณตี คุณได้เลือดเยอะขึ้น ในขณะที่คุณปล่อย skill เท่าเดิม get ไหมอันนี้คือความเก่งของโรเต้แต่ถ้าถามว่าเอามา1-1กันกับแซนด์วิชอะไรเก่งกว่ากันเนี่ยก็ตามภาพที่คุณเห็นนะแม่งก็ต่างกรณีกันมันก็แค่นั้นเองครับโอเคไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Like a zoo, put me in a mood. Put me in a mood. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get?